ในที่สุดวันนี้ก็มาถึงนะครับวันที่การ์ดระดับ Big Bad ที่อยู่กับเกม Marvel Snap มาถึง 2 ปีเต็ม แต่ว่าไม่เคยเก่งเลย ได้รับการ rework สักทีนะครับกับพี่ Kang the Conqueror ตอนนี้พี่ Kang จะถูกเปลี่ยนจากการ์ด 5 Energy พลังศูนย์ที่มีความสามารถในการแอบส่อง play ฝั่งตรงข้ามนะครับให้กลายเป็นการ์ด 3 Energy พลัง 4 ที่จะมาพร้อมกับความสามารถที่ทำงานตอนเริ่มเกมนะในตอนเริ่มเกมถ้าเราใส่พี่ Kang เข้ามาใน deck เนี่ยพี่ Kang จะแทนที่ตัวเองด้วย Copy ของการ์ดแข่ง 4 ใบครับซึ่งไอ้การ์ดแข่ง 4 ใบที่ถูกเพิ่มเข้ามาใหม่ใน deck เนี่ยก็จะมีความสามารถของการ์ดที่ใช้ 3 Energy หรือว่ามากกว่าขึ้นไป พูดง่ายๆ ก็คือมันจะมีพี่ Kang จาก 4 จักรวาลนะครับที่จะมีความสามารถเป็นอะไรก็ได้ ที่ค่าได้ 3 ขึ้นไปถูกเพิ่มเข้ามาใน deck ของเรานะ มันก็หมายความว่าเรามีโอกาสที่จะได้เล่นพี่ Kang 3 Energy ที่มีความสามารถของ Blob เล่นพี่ Kang 3 Energy ที่มีความสามารถของ Doctor Doom Alioth อะไรอย่างนี้ครับซึ่งผมก็บอกเลยครับว่าพอปรับมาเป็นอย่างนี้เนี่ยมันดีแล้วก็สนุกกว่าเดิมเยอะมากๆ ตอนนี้พี่ Kang กลายเป็นการ์ดที่คนน่าจะเล่นกันแทบทั้งเกมนะครับ มันเป็นการ์ด3 Energy ที่ใส่ได้แทบจะทุก deck นะ ซึ่งส่วนตัวแล้ว deck ของพี่ Kang ที่ผมลองเล่นแล้วรู้สึกว่ามัน work ที่สุดก็คือ deck Silver Surfer นี้ครับ ด้วยความที่ตอนนี้พี่ Kang จะกลายเป็นการ์ด3 Energy แล้วพี่ Kang ก็จะเสกตัวเองออกมาเพิ่มใน deck 4 ใบ มันก็หมายความว่าเราจะมีโอกาสได้ใช้การ์ด3 Energy แต่ว่ามีความสามารถเก่งๆของการ์ด 4 5 6 Energy ก็ใช้ความสามารถเก่งๆนี่พี่ Kang เสกมาแล้วหลังจากนั้นพี่ Kang ก็จะรับ buff จาก Silver Surfer ได้ ประมาณนั้นใน deck นี้ก็จะเลือกใส่การ์ดอย่าง Quinjet เข้ามาเสริม combo กับพี่ Kang ด้วยนะ เพราะว่าพี่ Kang 4 ใบที่ถูกเพิ่มเข้ามาเนี่ยจะนับว่าเป็นการ์ดที่ถูกสร้างขึ้น ซึ่งตัว Quinjet จะสามารถลด Energy ให้เหลือ 2 Energy ได้ครับส่วนผสมที่เหลืออื่นๆ ก็ส่วนผสม deck Surfer ทั่วไปเลยนะ ซึ่งนอกเหนือจากตัว deck Silver Surfer เนี่ยพี่ Kang มันก็สามารถเข้าอยู่ใน deck อื่นๆ ที่ใส่ Quinjet อยู่แล้วได้หมดเลยนะครับ จะเอามาเล่นกับแพ็กเกจ Victoria Hand Quinjet สร้างการ์ดขึ้นมืออะไรอย่างนี้ก็ได้ เอาไปเล่นกับ deck อย่าง Arishem ก็ได้นะครับ หรือว่าจะเอาไปทดลองใน deck อื่นๆ ก็ได้ตามใจชอบเลย เดี๋ยวผมก็จะแปะลิงก์หา deck ไว้ให้ด้านล่างนะครับ ถ้าใครอยากหา deck พี่ Kang เล่นก็ลองไป search หาเวอร์ชันที่คุณเล่นได้ในเว็บดูครับ เวลาจะจัด deck เล่นตามผมเนี่ยมันไม่จำเป็นต้องจัดตามเวอร์ชันที่ผมมีเป๊ะๆนะ อย่างเช่น deck Silver Surfer เนี่ยมันมีให้เลือกหลายเวอร์ชันมากๆนะครับ มีเกิน 4-5 เวอร์ชันแน่นอน ลองไปฟิลเตอร์การ์ดที่คุณมีแล้วก็ลองจัดตามนั้นดูได้ ก็ถ้าใครมีคำถามอะไรสงสัยก็สามารถคอมเมนต์ไว้ได้ด้านล่างนะครับ เดี๋ยวผมจะไปตามตอบทั้งหมด แล้วก็ถ้าใครชื่นชอบคอนเทนต์ก็อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe กำลังใจให้กันด้วย แล้วก็ถ้าใครอยากสนับสนุนทางอ้อมนะครับ ก็สามารถกดลิงก์ Shopee ทางซ้ายล่างเพื่อสั่งซื้อเสื้อชุดไปเที่ยวชุดนี้ได้เลยนะครับ ใครกำลังมีแผนจะไปเที่ยวไหนแล้วกังวลว่าจะไม่มีชุดไปเที่ยวใส่นี่เลยครับชุดไปเที่ยว แล้วก็เรื่องสุดท้ายก่อนที่ไปดูไฮไลท์ gameplay กันวันนี้ก็ฝากสปอนเซอร์ของผมไปด้วยครับ กับร้านเกมออนไลน์และเกมมือถือราคาถูก
The Hunt Shop บริการเติมเกมมือถือ เติมได้ทุกเกม พร้อมโปรโมชั่นส่วนลดพิเศษ skin ใหม่ แพ็คใหม่ เกมใหม่ One Stop Service มีแอดมินคอยให้บริการตลอด 24 ชั่วโมง สอบถามเพิ่มเติมได้ที่ Line @thehuntshop อย่าลืมมาใช้บริการนะครับ
ออฟตัสใส่แล้วเซ็กซี่ รุ่นนี้แซวแล้วโอปป้าแว่นตากันแสงโคตรดี เพราะแว่นมีเรติน่า คนอื่นใส่แล้วอานี ส่วนพี่อะโดเงาว่าแว่นดำใส่แล้วโคตรดี เฮ้ยเห็นไรบักกันนะฟังเพลงโจจี้นั่งบนโซฟาใส่แว่นออฟตัสแล้วเหมือนดารา ทุกวันไม่หักแข็งแรงเทวาเพราะแว่นแม่งสร้างที่วากันดาออฟตัสโคตรจึงยอดพีโคตรโหดเอ็กซ์ปายแฟมแว่นออฟตัสโคตรจึงโพสเปิดพีปุ๊บทักปั๊บหมดแล้วแว่นออฟตัสโคตรจึงแว่นอันดับหนึ่งนึกถึงออฟตัส แว่นออฟตัสโคตรจึงแว่นอันดับหนึ่งนึกถึงออฟตัส แว่นออฟตัสโคตรจึงแว่นอันดับหนึ่งนึกถึงออฟตัส แว่นออฟตัสโคตรจึงโคตรลด101 OCCY
สัปดาห์นี้เรามี การใหม่คือพี่แขงไม่ใช่เหรอ เฮ้ยเป็นไงล่ะ เวลาไม่เหมือนที่คุณคิดอันนี้คือเล่นกันทั้งคู่ใช่ไหมเนี่ย
พี่แคงมีสีคนแบบนี้ผู้พัฒนากำลังจะสื่อว่าแคงสีแม่มึง
เฮ้ยไม่ใช่ ไม่ใช่ครับไม่ใช่ครับ มาแล้วครับแข่ง ก๊อปปี้ความสามารถของ Devil Dinosaur Devil Dinosaur โอ้โอเฮ้ย ก๊อปปี้ความสามารถของนิมโรดเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ไปเลยพี่แขงในอีกจักรวาลหนึ่ง นี่คือจักรวาลที่พี่เขาเกิดเป็นไดโน่ ผมชอบนะ ผมชอบนะอุ๊ย และนี่คือจักรวาลที่เขาเกิดเป็นสาวน้อย ขออนุญาตเกวนพู มาเลคิส อีกสมัยอีกสมัยไหมพี่ชายผมอยากฟอร์จบวกลูน่าฟอร์ดบวกอะไรดีวะฟอร์ดบวกนิมรอดถ้าพี่แข่งอีกตัวออกมาเป็นแบบอานิมอะไรเงี้ยมันจะปีศาจร้ายไหมน่าจะยากเกินไปเป็นฟอร์ดบวกกับแข่งตัวนี้แล้วกันอันนี้แข่งสาวน้อยแข่งสาวน้อยจูบิลี่ไป ไม่ใส่ควินเจ็ตเหรอเออจริงๆใส่ควินเจ็ตก็ได้นะใส่ควินเจ็ตแทนชาเวสก็ได้ คาราบาว โอเค พี่แข่งโดนดึงเข้ากลาง เขาคาราบาวตรงนู้นเขาแข่งเขาเป็นอะไร แข่งเขาเป็นโทปาส แข่งนี้คือนิมรอด ผมสามารถเซิร์ฟเฟอร์เฉยๆได้ไหมวะเราแข่งตรงนี้แล้วก็เซิร์ฟเฟอร์ตรงนั้นเราควรจะชนะซ้ายใช่ไหมถ้าเราชนะซ้ายคาราบาวก๊อปเซิร์ฟเฟอร์บินอีกรอบหนึ่งเราไม่อยากลงลูน่าเนาะถึงแม้ว่าลูน่า stat จะเยอะกว่าแต่ลงแล้วมันเสกน้ำแข็งไปโดน-3ทางขวาลงแข่งดิบๆน่าจะดีกว่าเนาะลงแข่งเฉยๆบวกเซิร์ฟเฟอร์ไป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 แล้วพี่แข่งฟรี Radiant นะพี่แข่ง4ใบใน deck Radiant แตกต่างเส้นทางหลากหลาย เฮ้เฮ้เฮ้ เฮ้เฮ้เฮ้ พี่แข่งของแท้ พี่แข่งของแท้ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยพี่แข่งเซอร์ซี่เฮ้ย โอเคไหมเนี่ย ผมโอเค ผมโอเคแข่งผมเก่งกว่าครับ แข่งผมตึงกว่าครับสนุกแล้วครับทุกคนสนุกทับ10เทียบกับของเก่าแล้วนี่คือพี่แข่งที่ดีที่สุดที่เคยมีมา11/10เวลาไม่เหมือนที่คุณคิด ใครๆก็เล่นพี่แข่ง เต็มไปด้วยแข่ง mirror มา ไหนควินเจ็ตลืม ครับลืม พี่แข่ง โนแข้ง เรา search เดียวดีกว่าเนาะสอง search ให้เปลืองที่ต่างคนต่างแข้ง ปรับมาแล้วมันน่าเล่นอะไร มีพี่แข่งนอนอยู่ในคอลเลกชันกันมาอย่างเนิ่นนาน อุ๊ยพี่แข่งในจักรวาลที่เป็นสารเตี้ย ไปเลย The Punish แข่งสนุกมากพี่แข่งหายเศร้าเหี่ยวนอนเปิดกล่องสปอตไลท์เมื่อนานมาแล้วเป็นการคืนกำไรใช้คำว่าคืนกำไรเป็นการเอากำไรกลับคืนมาจากการเปิดได้พี่แข่ง เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย แค่ผมแย่แล้วว่ะ <laughs> ผมแย่แล้วว่ะฮัลโหลพี่แขกในจักรวาลที่เกิดเป็นครูใหญ่ทุกอย่างมันเกินควบคุมแล้ว สู้ตรงกลางเหรอผมอาจจะสู้ได้อยู่ไหมผมเซิร์ฟเฟอร์ได้2รอบ เขา snap แล้วอะผมยังไม่ลงดีกว่าไหมวะแบบผมลุ้น top deck พี่แขงเหรอพี่แขงที่เป็นเจฟจักรวาลที่พี่แขงเกิดเป็นฉลามมันเป็นไปได้ไหมวะ จักรวาลที่พี่แขงเกิดเป็นฉลาม พี่แขง เพ้อฝันสิ้นดี <laughs> เพ้อฝันสิ้นดีอ๋อไม่ได้นี่หว่าไม่ได้นี่หว่ามันต้องเป็นใครวะต้องเป็นใครถึงจะได้ เขาเซิร์ฟเฟอร์ เขามีเซิร์ฟเฟอร์2ใบเหรอ ฮัมดาวฮัมดาว ฮัมดาว เราน่าจะไหวไหมทุกคน ถ้าเขาเซิร์ฟเฟอร์อีกใบซ้ายผมก็เสมออยู่ดีอะใช่ปะไม่รู้ไปดู เขาเซิร์ฟเฟอร์อีกใบผมก็ชนะปะ ซ้ายผมก็มี11เพราะว่าคาราบาว ก๊อปเซิร์ฟเฟอร์ผมชนะกลาง ฮ่าฮ่า ฮ่าฮ่า
ชัยชนะ
ไม่ไหวผมหรอกนะ
เวลามันไม่เหมือนที่คุณคิด อนาคตของเจ้าช่างริบหรี่
มาแล้วครับแข่ง mirror เฮ้ย ในอนาคตที่พี่แข่งเกิดเป็นหมา ทุกคนครับคอสโม 3G กลับมาแล้วกลับชาติมาเกิดเป็นพี่แข่งWe can for sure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  ผมฟอร์ดเพราะว่าผมมีบรูดอะแล้วผมคิดว่าผมอยากชนะกลางบรูดชนะกลางมันค่อนข้างจะ impact เขาได้อะไรไปก็ไม่รู้ เนกาโซนิก ผมค่อนข้างอยากจะชนะกลางนะเสาร์นี้ออสจะเปิดวงล้อไหมเสาร์นี้เดี๋ยวเปิดวงล้อแล้วกันใครมีไอเดียอะไรเจอกันวันเสาร์อาทิตย์นี้มันค่อนข้าง happy เธอหน้าเราควินเจ็ต1+3ได้เนาะ1บวกลูน่าสโนเราเหลือพี่แข่งโจ๊กเกอร์ใน deck อีก3ใบ3ใบนั้นสำคัญชะไหนพี่จิมจะมีคลิปไหมพี่จิมนี่ใครนะไม่ค่อยคุ้นเลยไม่มีคาราบาวใส่อะไรดีก็3จี้ใบอื่นอะได้หมดเลยครับ3จี้เก่งๆใบอื่นที่ชอบการใหม่สัปดาห์นี้สนุกมากใช่พี่แข่งการใหม่สัปดาห์นี้แข่ง The Conqueror สนุกจริงแล้วพี่ชายเขาไม่จบเทอมมะเนี่ยฮัลโหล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  วาวูฟ ไม่รู้ไม่สน สวัสดีครับสวัสดีคุณนำครับ ก็1 1บวก3ที่เป็นลูน่าสโนว์แล้วเราลงควินเจ็ตเธอหน้าพี่แข่งเหลือ2จี้ เธอหน้าพี่แข่งคือ2จี้แชท เนกาโซนิกทีเนจวอร์เฮด ไม่รู้ไม่สนผมบัฟ ฮะ เราสามารถเกวนพูเราเกวนพูบวกกับน้องหมาเหรอพี่แข่งกูกลายเป็นน้องหมาไปแล้ว เราเกวนพูบวกกับพี่แข่งใช่ปะผมว่าใช่ เขาไปซะแล้วเด ฟังประโยคนี้ทั้งวัน อุ๊ย พี่ Kang ที่เกิดเป็นลูกวิชั่น อุ๊ย turn หนึ่งควินเจ็ต turn สองพี่ Kang วิปวิชั่น เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย oh my god oh my god บ้ามาก oh my god oh my god oh my god holy shit พี่ Kang ที่เกิดเป็นจอมเวท ผมขอย้ำ พี่ Kang ที่เกิดเป็นจอมเวท มันมีอยู่จริง จิ้ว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 รู้ตัวอีกทีก็เกิดเป็นจอมเวทซะแล้ว Where my surf ฝั่งนู้นอะไรวะโบสี่เหรอ ฝั่งนู้นไม่คนมีความฝันเหรอ ออกมากับโบสี่สวัสดีครับสวัสดีคุณเจครับ อุ้ย เซิร์ฟเฟอร์ เซิร์ฟเฟอร์ ผมว่าคุณต้องมาแล้ววะ ผมว่าคุณต้องมาแล้ววะ จิ้วจิ้วจิ้วพี่ Kang กลับบ้าน เซล่าเหรอ เราเซล่าเหรอ แป๊บนึงนะ เราควรจะต้องชนะยังไงตอนนี้ เราสามารถชนะด้วยแข่ง buff ทางขวาแน่นๆเบิ่มๆได้ ใช่ปะเราสามารถแข่งวองบวกกับอย่างนี้ บวกปุ๊บปุ๊บอย่างนี้ได้เหรอ หรือว่าเราควรเซราผมว่าเซราก่อนดีกว่าวะผมว่าเซราก่อน
อาจารย์ตัวเองท่านผู้เจริญซึ่งมากไปด้วยปัญญา
<laughs> ทำไม ทำไม ทำไมต้องทำอย่างนั้นด้วย ปั๊บ โอ้โหเฮียพังเลยกู มันจบแล้ววะแชท โอ้มันจบแล้ว คอมโบของเรา พี่ชายมี 3M อ่ะที่ไหวปะวะ มีแค่นี้ดิ ไม่รู้อ่ะก็ใหญ่อยู่อ่ะ ก็ใหญ่อยู่อ่ะ ก็ไปดูอ่ะ เออ เสียใจความฝัน ความฝันไม่มีจริง แต่ชนะก็คือชนะครับ Mercury is suck เฮ้ย เจอคนที่ไม่ believe ในแข่งอีกแล้ว การใหม่เป็นไงบ้าง สนุกมากครับ พี่แข่ง การใหม่สัปดาห์นี้ และนี่คือจักรวาลที่พี่ Kang เกิดเป็นภัยคุกคามระดับ multiverse และนี่คือจักรวาลที่พี่ Kang เกิดเป็นจักรกล ผมชอบอ่ะ <laughs> ผมชอบอ่ะ I love I love จักรวาลที่พี่ Kang เกิดเป็นโอเมก้าเรดโอเค ปั๊บ ปั๊บพี่ Kang ฟาดได้ ฟาดเลยพี่ชาย ฟาดสิถ้ามันจำเป็น ดึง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  มาไม่หยุดเฮ้ย เฮ้ยไอ้เหี้ย จักรวาลที่พี่ Kang เกิดเป็นมูนสโตน ก๊อปปี้ความสามารถโอเมก้าเรดอีกตัวหนึ่ง oh my god oh my god และนี่คือจักรวาลที่พี่ Kang เกิดเป็นอะไรออด ผมเป่าคุณปูด ฟู ฮ่าฮ่า ฮ่าฮ่า และนี่คือจักรวาลที่พี่ Kang เกิดเป็นจักรกล เป็นจักรกลก๊อปปี้อะไรออดขึ้นมืออีกใบได้ Oh my god Oh my god ผมขออนุญาตก๊อปปี้ พี่แข่งอะไรออดขึ้นมืออีกใบ แล้วผมเกวนผู้ ก๊อปไปเลยก๊อปไปเลย <laughs> ก๊อปไปเลย ผมไม่รู้ผมไม่สนผมมีเป่า สวัสดีครับ เอาไปแล้ว ทุกอย่างมันเกินควบคุมไปแล้ววะ อะไรก็เกิดขึ้นได้ถ้ามีพี่ Kang ไม่เหมือนที่คุณคิด เฮ้ยอันนี้ไม่ดีละ อันนี้ไม่ดีละอันนี้อาจจะเป็นจักรวาลที่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่อาจจะเป็นจักรวาลที่เราไม่ควรจะเล่นมันออกไป ไม่เป็นไรคนเราก็มีแย่กันบ้างผมเข้าใจนะ ผมเข้าใจนะคนเรา มันจะดีไปตลอดก็ไม่ได้หรอก ไม่มีคาราบาวใส่อะไร สามจี้ใบอื่นใส่ได้หมดเลยครับ Gladiator Sage เลือกดูอะสามจี้เก่งๆใบอื่นใส่ได้หมด ผมไม่สนผมมี4ฮัก เฮ้ยนี่ไงเราเล่นขวาได้แล้ว เราลงพี่แข่งขวาได้แล้วสบายนี่หว่า แชท combo แข่งมอดอกแข่งโกสไรเดอร์ทุบได้ใบหนึ่งถามว่า จำเป็นไหมคำตอบคือไม่ คำตอบคือไม่ เอาไปดี เอ๊ะ เราทิ้งเฮล่าไปแล้วอ่ะเราก็น่าจะสบายๆปะยกเว้นว่าเขาจะเก่งมากอะโกสไรเดอร์ชูเฮล่าแต่ผมว่าโอกาสน้อยมากปกคลิปแบบ clickbait รีบเล่นก่อนโดน nerf บ้านะ บอกแล้วบ้า พี่ Kang ตัวนี้ เป็นลูฟี่วะแต่วันนี้พี่ Kang เกิดเป็นราชาโจรสลัด สู้ได้ไหมวะ เรา double ดูดอย่างนี้สู้ได้ไหมวะ double ดูด จัว จัวเฮ้ย เฮ้ย double ดูดนี่ไม่ใช่เรื่องล้อเล่น ไม่ใช่เรื่องล้อเล่น แล้วมันจบแล้วนาย มันจบแล้วนายไม่อยู่ต่อหน้าสภาแห่งแข่ง วิเลจลบมีสารร้ายมากอะผมรู้สึกได้อะ My God มาเลยพี่ Kang วินเจ็ตพร้อม วินเจ็ตพร้อมพี่ชายมาเลย มาเลยพี่ turn 2กับแลคตัสก็ได้ถ้า turn 2มาผมก็เล่นเลยจากวานที่เกิดเป็น พ่อตา มาเลยพี่ชาย มอร์แกนเลเฟ เราเอาลูน่าสโนกลับมาได้ใช่ปะ เราลูน่าสโนกลับมาได้ พาลูน่าสโนกลับมา ลูน่าซ้ายไปเลยผมว่าปรับให้4ใบแข่งก๊อปความสามารถแบบ fix ไปเลยไหมแบบมีก๊อป1 2 3 4 5ได้ดี50 50ไม่รู้เหมือนกัน ไม่รู้เหมือนกันให้เป็นหน้าที่ของ dev
เครื่องหมายสี่เหลี่ยมอนาคตของเจ้ามันช่างริบหรี่เครื่องหมายสี่เหลี่ยมเวลามันไม่เหมือนที่คุณคิดเครื่องหมายสี่เหลี่ยมเราคือ Kang the Conqueror
เครื่องหมายสี่เหลี่ยมสภาแห่งแข่งมอร์แกนไม่เพิ่มพลังให้เมื่อไล่ spell เหรอคนละเกมคนละเกมคนละเกมครับว่าจะเก็บวูชายเปลี่ยนไปหาพี่แข่งมาลิ้มรสความมันกับพี่แข่งกันก่อนก่อนจะมาถึงจุดนี้พี่โดนล้อมา2ปี กว่าจะมาถึงจุดนี้พี่แข่งโดนล้อมา2ปี ต้องให้พี่เขาหน่อยวะ จากวานที่เป็น agent พี่ชายเป็น agent ไหนดูดิพี่แข่งตัวนี้จะทำหน้าที่ agent ได้ดีขนาดไหนผมขอเป็น 5G ที่ดีที่สุดในยุคอะ ลงฟอร์ดไปดีกว่า 5G ที่ดีที่สุดในยุคพี่ชาย สายรับแข่ง007สุดยอด สุดยอดมากเพ่ กากาเมชไหวปะวะ ไหวปะวะ พี่ Kang ตัวนี้ อู้ that's big that's a pretty big Kang คำถามก็คือตรงอื่นล่ะ ปั๊บ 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 ไม่รู้ไปดู ผมไม่รู้ ผมไปดู ผมไม่รู้ ผมไปดู เหมือนจะไม่พอป่ะ เฮ้ย พอพอพอซ้ายพอ ซ้ายพอเรามี22พี่ Kang เป็น blob กินใน deck งำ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 20 Surfer buff ซ้ายเป็น22ชนะซ้ายขวา oh my god oh my god พี่ Kang ที่กินเยอะที่สุดในยุคเดือดจัดเดือดจริง พี่ Kang แบกทุกเกม สนุกจริงว่ะ
มันไม่เหมือนที่คุณคิด อนาคตของเจ้าช่างริบหรี่
ช่างริบหรี วิ วิสัตว์ เอาไป2อุ๊ยอุ๊ย เหี้ยเอาไป3อุ๊ย พี่ Kang เกิดเป็นคนยักษ์ จะใช้1 energy ถ้าฝั่งตรงข้ามทิ้งการ์ดในเกมนี้ oh my god อย่าอุ๊ยหลายรอบได้ไหม อุ๊ย เอาดี ทางขวาคือโอเค ยังได้อยู่ยังได้อยู่ ยังได้อยู่ ไม่แย่มาก โอเคไม่แย่มากไม่แย่มาก คาราบาวก๊อปเซิร์ช โอ้ แบม แบมแบมอย่างนี้เหรอ oh my god ส่ง Surf ให้เขาเราจะยังติดไหมSurf มันจะไปติดที่ฝั่งตรงข้ามแทนนะครับมันจะ buff ให้ฝั่งตรงข้ามแทน ตัวส้มๆนั่นใคร Human Torch ไง Human Torch ทุกคน อันนี้การ์ดเก่า Human Torch เคยได้แล้วไม่เล่นแล้ว พี่ชายผมไม่อยากได้อ่ะ ผมไม่อยากได้ Quicksilver ครับ ให้อะไรเขาดีวะเนี่ย ให้อะไรเขาดี เรา Quinjet ให้เขาเหรอ Quinjet Ford ปั๊มพลังมันต้องส่งอะไรสักอย่างไปให้อ่ะ แล้วใบที่ควรจะส่งก็คือ Quinjet หรอมั้งตอนนี้พี่ Kang ออกมาโชว์ตัวเดียวเองนะเนี่ยอ๋อต้นเกมโดนทิ้งไปตัวหนึ่งนี่หว่า คนที่เหลือใน deck มาได้แล้ว มาได้แล้ว โอ้โหพี่ Kang เป็นเซรา เฮ้ย พี่แข่งเป็นเดคิวล่า เดคิวล่าซ้ายเหรอเดคิวล่าซ้ายเดคิวล่าซ้ายแล้วไงวะ เราก็ไม่มีตัวใหญ่ให้ทิ้งอยู่ดีอะทำไงวะ ไม่เป็นไร เราเชื่อมั่นใน deck ครับ turn หน้าพี่แข่งเป็นนิกฟิวรี่เสก6จี้ ให้เดคิวล่าบนสนามทิ้ง นี่ไง เรามองการไกล มองไปถึงอนาคต มันมาเป็น combo นั้นๆเลยไหมหมายถึงพี่แข่งเหรอ ก็สุ่มครับ สุ่ม 100% Negasonic Teenage Warhead ลง Brood ขวาน่าจะลง Brood ขวาไปรับ buff เราก็อย่างนี้แล้วก็อย่างนี้ใช่ไหมก็ให้ฟอร์ดไปตาย ฟอร์ด buff Brood ตัวละ6แยกร่าง บนมือถือ Absorbing Man ไว้ เราเล่นอย่างนี้ได้เนาะเราก็เล่น Absorbing Man ขวาก็ Brood แยกร่าง Absorbing Man เด้งขึ้นมือ พี่แขนที่เป็น Dracula ทิ้งกับ Absorbing Man บวก7ทางซ้ายอีก มันง่ายเหลือเกิน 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 อือฮึ อ่าฮะ ขวาคุณแพ้ หมากระโดดไปซ้าย ขวาคุณก็ยังแพ้ ซ้ายอาจจะดูเหมือนชนะ แต่จริงๆแล้วพี่แข่ง ก็ยังเอาให้อยู่ สบายสบาย แก้วจนฟัน แก้วจนฟันขอโทษครับ เสียงดังโปงเข้าไมค์ไหมวะ เอ๊ะเหมือนเราลืมอะไรไปหรือเปล่าวะวันนี้โทษว่าผมลืมอะไรไปปะมันเหมือนลืมอะไรไปสักอย่าง ไม่ลืมเนาะวันนี้น่ามีแค่นี้ ไปครับพี่แข่งเล่นพี่แข่งกันดีกว่า